เรื่องราวของออมสิน นักเรียนชั้นม สอง ผู้เป็นเด็กที่มีผลการเรียนดี เป็นเด็กกิจกรรม และเคยเป็นประธานนักเรียนเมื่อปีที่แล้ว แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังความสำเร็จของออมสินนั้นก็เปลี่ยนไป ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต เรื่อง งานนี้ต้องทำเอง
ค่ะจากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะจากกลุ่ม ห้า คน แล้วให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวและวิธีการเอาตัวรอดนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าให้แต่ละกลุ่มนะคะ มานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ โดยจะนำเสนอเป็น PowerPoint Canva Info หรือคลิปวิดีโอก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ
งานพวกเราเนี่ยมาเป็นกลุ่มเดียวกันนะ เดี๋ยวเรากับครีมอ่ะจะเป็นคนจัดเตรียมเนื้อหาเอง
ถ้างั้นเราทำ info ถ้างั้นเรา present นะ
งั้นเราตกแต่งเอง โอเคได้ตามนี้นะ
โอเค
ครีม ทำงานให้ฉันหน่อยสิ หมดเนี่ย อ่ะ ค่าจ้างพอไหม
ไม่ทำได้ไหม
อ่ะ พอปะ อยากได้เพิ่มอีกเหรอ นี่ ทำให้หมดเนี่ย ครีม เธอต้องทำให้ฉัน ทำให้หมดเนี่ย ถ้าไม่ทำรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแกอะ นี่รับเงินไป แล้วก็ทำงานให้มันหมดเนี่ย ทำดีๆด้วย
อ้าวครีมทำอะไรอยู่ ออมสินมันจ้างเราทำงานอ่ะ ให้พวกเราช่วยไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวออมสินว่า
แกแกเห็นปะว่าออมสินไม่ได้ทำเองอะ
ใช่ไหม ฉันคิดว่าจะเป็นคนดีๆ ที่ไหนได้จ้างเพื่อนทำ
และงานกลุ่มที่คุณสร้อยทำล่ะ เรื่องแผ่นดินไหว อย่าบอกนะว่าจ้างทีมทำอีกแล้วอะ
งั้นเรารอดูกันก่อนไหม
อืม คุณสร้อยคะคุณแชมป์อยู่ไหนเหรอคะ
อ๋อครูแชมป์ไปสอนที่ตึกประถมค่ะออมสินมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อจะมาถามคุณแชมป์เรื่องการบ้านค่ะหนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวออมสินไปหาครูแชมป์ที่ตึกนู้นก็ได้หรือว่าหนูจะรอครูแชมป์ในห้องก็ได้นะคะ
อืมได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวครูไปสอนก่อน
งั้นถ้าคุณสร้อยไม่อยู่คุณแชมป์ก็ไม่อยู่ แล้วก็ ไปแอบเปิดดูงานคุณสร้อยได้สิ
ไหนเอาครูขอดูเอกสารในมือหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้คะ อ่ะงั้นออมสินมาคุยกับครูที่โต๊ะเลยค่ะ ออมสินทำไมหนูถึงมาขโมยงานที่โต๊ะครูสร้อยคะ
หนูแค่รู้สึกว่าหนูได้รับความกดดันจากคนรอบตัวแล้วก็ครอบครัวค่ะ ที่บ้านหนูเขาก็คาดหวังให้หนูเป็นเด็กเรียนดี เด็กกิจกรรมที่สอบได้ที่หนึ่งทุกปีทำอะไรก็แบบอยากให้ perfect ไปหมด
หนูรู้ใช่ไหมว่าการที่หนูมาขโมยงานที่โต๊ะครูเนี่ยเป็นการทุจริต เป็นการเอาเปรียบเพื่อนนะคะ นอกจากนี้ครูยังรู้ว่าหนูอ่ะมีการจ้างงานให้เพื่อนทำงานให้ หนูสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนจากงานที่จ้างเพื่อนมาเป็นงานที่เราต้องทำเอง
ได้ค่ะ หนูจะทำงานเองค่ะ หนูจะไม่จ้างเพื่อนแล้วค่ะ หนูจะใช้ความพยายามของหนูทั้งหมดในการทำงานเอง ไม่จ้างเพื่อนแล้วค่ะครู
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะให้โอกาสออมสินนะคะ ได้เปลี่ยนตัวเอง เข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนสร้างชาติกับเพื่อนๆ
สุดท้าย ออมสินได้ตัดสินใจเปลี่ยนตอนจบจากงานที่ต้องจ้าง เป็นงานนี้ต้องทำเอง เพราะเห็นคุณค่าของตนเอง จนสามารถเป็นที่หนึ่งของห้องอีกครั้งอย่างภาคภูมิใจ ทั้งหมดนี้คือ เรื่องราวของออมสิน ก็คือหนูเองค่ะ อยากจะฝากไว้ว่าการทุจริตไม่ควรเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ของการทำงาน เพราะทุกที่ควรเป็นสังคมที่เปี่ยมด้วยความสุจริตและความโปร่งใส